เดี๋ยวเราเข้าสู่การบอกแขก
ไม่เดือดร้อนไอ้สัส
เฮ้ยอย่าเดือดร้อนแทนคนโดนด่าโดดในคลิปครับคุณ
ขอบคุณ
เย็ดเคก็เอาอย่างนี้กูก็เดินดิ
ประตูตัวนึงประตูตัวนึง
กลางโดนระเบิดเจ็บมาก
ตายแล้วก็เดี๋ยวปาระเบิดได้หลังให้
ไอ้
ตัวนึงท่านไปได้หลัง
เหี้ยอะไรเนี่ย
เอดันเอดัน
สองตัวสองตัวท่านสองตัว
เจ็บแล้วมันได้หลัง
เอดันเอดัน
ได้หลังสองตัว
ได้หลังสองตัวได้หลังสอง
ตายตายหนึ่ง
อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง
เกิดแล้วตัวนึง
อีกตัวหนึ่ง
ไปเกิดวิ่งไปเกิดมันวิ่งไปเกิด
เกิดแล้ว
วางให้
โอเค
เฮ้ยตลาดดันระวัง
มาแล้ว
ไอ้ตรงเกิดมัน
ยาวดันยาวดันยาวดันลองดันลองดันตาย
เอตาย
โอ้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 
ดีคนในห้องกลาง
ซาชิมิ
เอากลางมา
เกิดมันเกิดมันเกิดมัน
ซา
ไม่มีเจม
ชิมิ
กล่อง
เกิดมัน
ตรงเกิด
มีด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 
ซาชิ
โอ้ยเฮียโดนกูเฉย
ไอ้ตายไอ้ชิบหาย
แล้วมันยิงโดนกูเฉยเลยเฮีย
เอ
เควันนี้คอมมานเดอร์เป็นชินิว่ะเฮ้ยไม่มีใครตามหลังเลยจะเดินหน้ารถหน้า
โอ้เคาน์เตอร์เจ็ดฝัด
ที่วางบี
ในบอมเจ็บมากในบอมเจ็บ
เฮ้ยในห้องในบอมในบอมเอาเลยเอาเลยทะลวงเลย
ในบอมตายแล้วเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์
ลงเลย
ช่วยหน่อย
เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์หนึ่ง
ลองกลางลองกลางออกดูกลางก่อนดูกลาง
โอ้โห
ดูกลางดูกลาง
ไม่ตายเคาน์เตอร์
กูวางเปิด
ลองอ้อมบ้าน
ตลาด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 
ลองอ้อมบ้าน
ตลาด
อ้อมบ้านด้วย
ไอ้เนี่ยเขาเรียกว่าตรงไหนวะ
ตายนะ
ก็ดูหลังให้พี่ไบร์ทดีกว่า
โอ้เชิดอยู่ตลาด
บ้านตัวค่ะ
บ้าน
เฮ้ยตลาด
กลางอีกหนึ่งโอเคเหลือหนึ่งตัวซาซิมิ
เฮ้ย
เฮ้ย
ลาวอ่ะ
ไม่โดนโอ้โหแล้ววิ่งก็ดืดพี่ดิ
เปล่านี่แหละกูตายกูโดนด่าไปเลย
เอาเลยเอต่อเลย
เอนะเดี๋ยวไประเบิดเนี่ย
ท่านไม่ทำลายความหวังกู
เอาเลย
ตอรี่
เอาเลยไปเลย
จะล็อก
โอ้ยในบอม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 วิ่งวิ่งวิ่งเดี๋ยวระเบิดเดี๋ยวระเบิด
ระเบิดแล้ว
โอ้ยกล่อง
แต่
บอกแล้วตัดเดี๋ยวระเบิดไหล
ไประวัง
หน้ารถถังหน้ารถถัง
ถังตายหน้ารถถัง
โอ้โหเจ็บเลยสัตว์โอ้โห
ในบอมในบอม
หน้ารถถังหน้ารถถัง
เขาได้เปรียบเราตัวนึงเอาไว้ตายดิเออ
ตายแล้ว
ไอ้เหี้ยยังไม่โดนเฮ้ยที่บ้าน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 
บ้านระวัง
เฮ้ยอ่ะมีโดดแม็กโชว์ไอ้สัสตายมาแล้ว
โอ้ยเฮ้ยโทษโทษตอนบุกเข้าไปเออย่าออนแถวหน้ารถถังเนี่ยแม่งระเบิดไหลมา
กูบอกแล้วสัตว์
อันนี้ช้าก่อนช้าก่อนดูเชิงมัน
มันก็ไม่มีเชิงอะไรมากหรอกไอ้เหี้ยมันก็ยืนอยู่กับที่นั่นแหละอยู่ที่มันชาร์จไม่ชาร์จแค่นั้นน่ะ
มีเอล็อกตัวหนึ่ง
เดี๋ยวกูยืนดูระเบิดให้เย็ดไม่ระเบิดมาระเบิดมา
ไปตายตายแล้วตายโอ้โหโดนทะลุ มันยิงตายทะลุหัว
อยู่ในเคาน์เตอร์กลาง
ตายรีบ
ถอยถอยเปล่า ไม่ไหวถอยมาถอย
แล้วคนเท่ากันแล้ว
เอดันเอดันเอดัน
มึงว่ากระต่ายเล่นยาไหมเนี่ยกระต่ายไม่กิ๊กจ๊อกกิ๊กจ๊อก
เออยู่ตรงไหนพี่เฟิร์ส
ไอ้เฟิร์สกระต่ายเล่นยา
เล่นยาใช่ใช่
ตายเลยดิ
เปิดได้เนี่ย
ต่ายเอามาให้ค่ะ
ดูตำแหน่งนี้มึงเห็นกันตรงไหนบ้างอะ
ไม่เห็นเลยที่มันกันลึกหมด
เอาได้พี่ไว้
เคาน์เตอร์เอตัว
เจ็บแล้ว
เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์
โอ้ยเจ็บ
แล้วจะขนมเอ้ยมีขนมดิขนม
โอ้ยเกยเฮียจะยืนรอทำส้นตีนอะไรวะไม่ทำเฮียเลย
มาบวกบีดีกว่ามาบวกบีดีกว่าฮัลโหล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 
ปีหนึ่ง
กลางมีนะกลางมี
เล่นยากแล้วไอ้เหี้ยถ้าจะกระหน่ำระเบิดยาก
กลางเจ็บพี่ไว้
ตายหาได้เฮียจะเข้าก็ไม่เข้า
เวลา
กลางดันแล้วค่ะ
เฮ้ย
กลางตาย
ไอช็อตค่ะ
ตามมาเลยเปิดบีเลยเฮ้ย
เจ็บเราไว้คนเดียว
ดีมีปะเนี่ย
เจ็บเราไว้คนเดียวเต็ม มันหล่อยอยู่แล้วไอ้เนี่ย
มึนเฮียอะไรเนี่ย
ตายแล้วเปิดได้แล้วเร็ว
เปิดแล้วดูดิ
เปิดได้แล้วมาเร็ว
ทันสวย
เข้ากลางนี้เข้ากลางนี้เต็ม
ตลาดตลาดลงตลาดไปตัว
ดูอยู่
ห้องกลางห้องกลาง
หน้าต่าง
ดักเอาไว้ท่านดักเอาไว้เออดักไว้เออ
กลางสามไปบ้านหนึ่ง
กลาง
บ้านมันหนึ่งบ้านมันหนึ่งบ้านมันหนึ่ง
บอกให้ หนูเปิดอันนี้ด้วยนะหนูลืม
ข้างออกแล้ว
มาแล้วตลาด
กลางตายแล้วตัวนึง
ท่านมีนะท่านท่านมีท่าน
กลาง มี
บ้านบ้านบ้าน
บ้าน
บ้านตัวหนึ่งกล่องกล่องหนึ่ง
กลางตัวค่ะระวังกลางออก
ตาย
บ้านตายอย่างวะ
ตายแล้ว
กลางกลางกลางตลาดค่ะตลาด
ซื้อเวลาอีกได้ปะ
ตลาดท่านจะส่งทั้งบ้านทำไม
ตาย
ตายแล้ว
เมื่อกี้กำลังพูดเลยโทษพี่
บีเลยง่ายใช่ไหมเข้าบีเลย
ล็อกล็อก
มัน
รอระเบิดเคลียร์อะไรไม่ต้องรีบ
เข้าเลยไหมเนี่ย
เข้าเลยก็ได้
มีตัวหนึ่ง
เอดัน
หลังประตูหลังประตูหลังประตู
เข้าไปดิเข้าไปดิ เจ็บแล้ว
โอ้ยเฮียแม่งมาตลาดได้ไงวะ
ที่วางที่วาง
ตัวเลย
ตลาด
กลางมีหนึ่งจูกลางมีอีก
โอเค
คนเราได้
ผมเข้าบีได้แล้วเด้อ
เฟิร์สจะดันเฟิร์สจะดัน
เอาให้หน่อยผม
กลาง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 
ลง
ตลาดตลาดตลาด
ลงตลาดลงตลาดอย่าเพิ่งอย่าแย้งหนู
น่าจะขึ้นกลางอ่ะเฟิร์ส
แล้วตรงไหนอ่ะ
ได้ได้ ตัวรอเอไม่เห็นแล้วอ่ะ
บ้านสองบ้านสอง
บ้านอีกบ้านอีก
โอ้ย
ตัดขาแล้วด่านนี้บุกยากจะตาย เอไหม
เต้าเอง
เดี๋ยว
ระเบิดเลยกระหน่ำระเบิด
ยัดระเบิดบีให้
กลางเจ็บตัว
ปาระเบิดเข้าบอมให้กูด้วยปาระเบิดเข้าบอมให้กูด้วยเฮ้ยระเบิดไหล
อาทิตย์
ปาระเบิดเข้าบอมให้กูด้วย
โอ้ยแม่งออกมาหน้า
หน้ารถถังหน้ารถถังตัวนึง
ตายแล้วตายแล้วเปิดได้แล้ว
ที่วาง
ตัวนึงอีกตัวนึงอีกตัวนึงอีกตัวนึง
ที่วางตาย
เข้าเลยเข้าเลยมันมีหน้ากลางหน้ากลางตัวนึงหน้ากลางตัวนึงหน้ากลางตัวนึง
เฮ้ยบ้านมาเหรอวะ
วางเปิดมุมเมลองนะ
เอาเฟิร์ส มามีเสียงมีเสียงมีเสียง
บ้านตายบ้านตาย
มี
บ้านอีกตัว
ล็อกบ้านมันอยู่นะ
พี่ไบร์ทเก็บแล้วพี่ปาดหน่อย
กลางตายน่าจะมีอีกตัวนึง
โอ้โหไม่รู้เฮ้ย ทางรองสองทางรองสอง
โอ้โหสามเลยสามเลย
ตายตัวนึงแล้ว
รถถังหน้ารถ
ยิงไม่ตายเลย
อยู่ไว้อยู่ไว้
เจ็บแล้วเจ็บแล้ว
โทษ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 
สวยโอเคง่ายละ ใสๆอ่ะตาเนี้ยจริง
แล้วพวกนั้นไปอยู่แคนอะไรเด็กๆ
ไม่รู้ว่ะ
ไม่เห็นมีแคนนะพี่
มันจะขายไอดีกันแล้วมั้งอย่างเงี้ย
เด็กๆอยากเฟี้ยว
อยากเปรี้ยว
หมอยยังขึ้นไม่เกินพันเส้นทำเป็นเข้มไปได้
เด็กมันอยากเฟี้ยวเฟิร์ส
โกเต้ ตาย ตาย
ตายฮัลโหล
ฮัลโหลค่ะขอโทษค่ะ
โอเค
เดี๋ยวก็จับไปแดกซะหรอก
ต้องมาห้องพี่พี่ให้อภัยแน่ๆนี่
อย่าครับพี่ตายของผมแล้วครับ
ไอ้เหี้ย
ของมึง
อะไรของมึงไอ้ยาม
ยามเอาเดี๋ยวเอากระบองฟาดหน้าอีก
มาดิกูควรตีปากมึงไอ้สัตว์
กับป้อมเอากระบองยัดตูดไปเสียวเดียว
กันเลย
ซอยยิกี้กับขุดทองเอากระบองขุดทองตูดตัวเองอ่ะตึกตึกตักตัก
เดี๋ยวมึงเจออภินิหารมังกรสีฟ้าไอ้สัตว์
บูดากันเย็นแม่
บูดากอนเลยสัตว์
เออใครตัวอ้วนอ่ะพี่ดีมตัวอ้วน
อ้าวเฮียตัว
ตายดิตัวบ๊ายบาย
ตาย
กูตายก่อน
เฮ้ยเอเอเยอะเอเยอะเอเยอะ
บีไม่มีเลยบีไม่มีเลย
เออ
เอเอจ้าเอลงกาเฮ้ยเฮียตลาดเข้ามายังไงเนี่ย
เฮ้ยแคสมันยังไม่แคสมันไม่เข้าตัว
รี game ดิรี game
เอเข้าค่ะ
อ้าวแล้วกูก็หลุดออกเลยเด็ก
คงต้องเป็นอย่างนั้น
ออกกลางออก
ไอ้เหี้ย
ขอบคุณพี่เกอร์
ใน
ไม่งั้นมึงก็กดซื้ออะไรก็ได้ให้มันอัปเดตแคสอะซื้อเศษแคสอะ
ไม่ทันแล้วมึงไม่เห็นออกแคนมาแล้วเนี่ยเอ้ยไม่ให้ออกเกมมาแล้ว
เอาแคสทำไม
เพื่อนเอามันหายไปไหนวะน่ะ
ลอง
แพ้แล้วก็
ยาวยาวยาวอยู่
โอ้ยหนูลืมเปิดกู้ไว้
เมื่อกี้มันเนี่ยเมื่อกี้มึงไม่คุมเองกันอะมันหลุดขึ้นมายิงกูอะ
Bomb defused.
ว่าหนูลืมเปิดกู้ไว้
เออกูรับรู้แล้ว
คุมเอดิพักสองไว้ตัว เจมสองไว้ที่เจม
สองอะไรอ่ะ
สองจัดสองเอดิ
มาช่วยเอหน่อย เอไม่เห็นเอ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 เห็นตัวเดียวเอเห็น
กลางตัว
บีเข้าบีเข้าบีเข้า บีเข้า
เอาให้อยู่
ยกไปช่วยได้
เอาอยู่เอาอยู่เอาอยู่
โอ้เอเอตัวนึงเอตัวนึงเอตัว
ตายตาย
เอาอยู่เอาอยู่ เอาอยู่
ตายแล้ว
เฟิร์สไม่อยู่ไหนวะ
หน่อยนะเจ็บแล้ว
ตายแล้วตายแล้ว
ไอ้เหี้ยศพยืน
บนบ้านบนบ้านบนบ้านเฟิร์สช่วยหน่อย
โอ้ยเหี้ยก็ว่าทำไมท่านมูดไปยิงกำแพง
กำลังไป
ไอ้เหี้ยมันยิง
โอ้ยบนบ้านอีกตัวนึงเจ็บ
แล้วมัน
พี่ดูดิมันยิงตั้งการเลยสัตว์กูก็รู้ว่าคนเลยเหี้ย
เหี้ยท่านแฮปไปแฮปมายิงศพ
ใช้ก๊อกไปแล้วอ่ะแล้วพี่เขามาเอาซ่า
บ่นอะไรวะตาย
ไม่ได้ยินเหรอไม่คือแบบหนูใช้ก๊อกยิงไอ้ตัวที่อยู่บนบ้านเว้ยแล้วพี่ไอ้พันเนี่ยพี่
โอ้เอระเบิดโอ้ยเอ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 
พี่มันกิโล
ตรงกล่องตรงกล่อง
เขาก็ยิงอ่ะ
เอชอบยัดว่ะ
เอ้ยรับรู้ความเสียใจแล้วแต่
เอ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 
ช่วยเอหน่อย
ลองเยอะ
นั่นแหละให้พี่1,000 กิโลตายก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเข้าไป
ตายกลาง
เจมไปล็อกดิเจมไปล็อกดิไม่งั้นมันหลุดไปห้องกลางได้
หน้าเอ็นถอยกลับมาแล้วค่ะ
แล้วสองดิ
กลางตัว
ให้
โอ้ย
สวย
เอยาวสองตัวเอยาวเจ็บมาก
กลางตัว
Stupid fuck
หน้า กลาง
What the fuck
เฮ้ยพี่ไว้สร้างทั้งนั้นเลย
พี่บายบ้านสองตัวตัวละครบนโลกสีเหลืองตัวหนึ่งที่เห็นนะเมื่อกี้
เออเงียบดิกูจะฟังเสียงมันบี
ยาวสองค่ะ
ไปลอง
โอ้ประชิดเชื่อสุประชิด
โอ้โห
แม่งเฮียตัวแรกจะตายอีกตัวแม่งวิ่งเข้ามารับกระสุนแทน
กูตุ๋ยได้เหี้ยแต่แม่ง
ทันดันเอป่ะ
ดันตรงไหนอะดันออกไปเลย
เอเลยเออไปเลย
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวไปช่วยยิงแล้ว
ไม่ใช่ทางนี้ทางนั้นไงแต่ไม่เป็นไรมาทางนี้ก็ไปแม่งเลย
บ้านเฮียบ้านเกิดระวัง
เฮ้ยอย่ากลับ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 พี่กลับก่อนกลับ
เฮ้ยมันอยู่บ้านเยอะนะเพื่อนเลยนะ
อย่างน้อยก็ได้ตัวหนึ่งแล้วว่ากลับแล้ว
สวยก็เฮียซัดอย่างเร็ว ฟ้าสอง
เฮ้ยเฟิร์สอย่าวัดเฟิร์สอย่าวัดถอยก่อนถอยก่อน
ฝั่งนู้นก็หลุดเหรอ
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
หลุดหนึ่ง
กระต่ายขึ้นไปได้ยังไงนะ
กระโดดขึ้นมาเลยค่ะ
ไหนกระโดดไหนดิ
กดย่องกดย่องแล้วกระโดดด้วย
เนี่ย
ตาย
โอ้
ไหนอ่ะ
เฮ้ยท่านใจเย็น
เจ็บแล้ว
ท่านอยู่ไหนวะ
ทางเข้าบีตัวหนึ่ง
ดันเลยนะดันเลยนะโอ้
เอลองตัวหนึ่ง
โอ้ยโดน เจ็ดฟันนี่แล้วมัน เดี๋ยวนี้เป็นซาชิมิซะ
เอ้าแม่งเอ้ย
เอ้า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 เออ
ระยะมันสั้นต้องทำใจ
ระยะมันสั้นต้องทำใจเย็ดเท่
แต่ซอยทีอะ
เฮ้ยโนโปลิสมาว่ะ
เล็กสั้นขยันต่อย
ใครเคยเล่นกับโนโปลิสมั้งวะ
เด็กเนี่ย
คือใครวะ
ก็ระวังนะอยู่หลังกล่อง ตาย
อ๋อที่บอกว่าได้ของขวัญวันเกิดอะนะ
เออ
บีมาวะ มีเสียงปืน
แต่โยกไปช่วยบีแล้วนะ
อุ้ยเหี้ยกลับ
มาอยู่บ้านเยอะ
ถอยล็อกข้างในล็อกข้างใน ไอ้สัตว์เอ้ยเยอะชิบหาย
กลางตัวเจ็บแล้ว
บนบ้านบนบ้าน บนบ้านสองตัวอ่ะ
1 2 3 4
ลงมาแล้วหน้าเอ
แต่ค่ะ
โอ้ยเหี้ยกูออกไปตายอย่างเดียวเลยสัตว์แม่งอยู่ในบ้าน
ช่วยกลางหน่อย
นี่มันยามทีมเวิร์คชัด
เอ้าเหี้ยยิงไม่โดนเอ้า
เอาอยู่ไหน
โอ้ยขอโทษอยู่บ้านค่ะบนบ้าน
ยิงไม่โดน
ไว้นัดเดียว
เจ็บ
ไว้นัดเดียว
บ้านเจ็บค่ะ
ปล่อยมันมาก็ได้
บ้าน
ๆเหี้ยเป็นอะไรเนี่ยแห้งกันหมดเลยสัตว์
นัดเดียวเองไอ้เหี้ย ชอบใจ
ตายโดนตัวไหนวะตายฮัลโหล
ไปอยู่ตรงรถของบ้าน
ฮะ
เงียบดิเงียบดิ
จุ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 
เอา
ยิงว่ากระต่ายอาการหนักนะเนี่ย
เนี่ยมึง
แม่ง
ชา
หัวเราะ
ตายโดนตัวไหนวะเนี่ยตาย
หัวเราะเหมือนหนังสยองไงเหี้ยหัวเราะ
โอ้ยเหี้ย04แล้วเนี่ยเจ้า
ไอ้เหี้ยเหวอกลางเอระวัง
เฮ้ยปืนหาย
กระโดดไม่ขึ้น
เฮ้ยสีไฟใคร
ปืนหาย
ของกู
ยิงเลยค่ะของเขา
เหี้ยเหว
มันยิงหินป่ะ
กูยิง มันยังไงมันก็เห็นอยู่ดี มันเป็นอะไรกันตาย
ก็มันอยู่ซ้ายล่างอ่ะ
จัดไป
โดน
ดีมดูดิเด็กมันบอกมันโดนแบนเทียสอ่ะ
เอ้า
บี
ถามมันดิมาพิมพ์ถามมันดิมันชื่ออะไรมันตั้งชื่ออะไรมา
ลงมาแล้วพี่เกอร์
เข้าดู
เอ้ยเข้ามาแล้วค่ะ
ตายแล้ว
นี่อยู่ซ้ายบนเอ้ยล่างใกล้ล่างใกล้ตอนล่างใกล้
ไอ้เหี้ยกูแตกขอโทษมันบ้านนี้
ตายใช้สัตว์
โอ้ยพี่ไป04
เอ้ยสนุกมึงเลยแกตายชิบหายโอเคเจอกันคลิปหน้าครับ
บาย